ดิฉันไม่ได้มโนเอง สามีของแกเนี่ยจ้างคนมาสะกดรอยฉันจริงๆนี่คือกล้องวงจรปิดของโรงแรมมาลาเกตที่ส่งมาให้เมย์ ไม่ว่าเขาค่อนข้างนิสัยเหมือนเด็กอะค่ะยอมรับว่าเมย์ก็กลัวเหมือนกันคือจากรูปที่ดูแล้วมันไม่ปกติอะนี่คือถ้าเมย์ไปกับผู้จัดการที่เป็นเกย์ ก็ไม่เอาเรื่องค่ะแต่ขอให้หยุดแล้วก็หยุดเถอะอะไรอย่างเงี้ยเมย์ไม่ได้มโนนะคะ แล้วเมย์ก็ไม่รู้ว่าคนที่เขียนอันนี้เป็นเมียคนไหนเมียคนที่เท่าไหร่เป็นเมียจริงหรือเปล่า คือถ้าเป็นเมียจริงๆเนี่ย สามีแกเนี่ย ดิฉันไม่ได้มโนเอง สามีของแกเนี่ยจ้างคนมาสะกดรอยฉันจริงๆนี่คือกล้องวงจรปิดของโรงแรมมาลาเกตที่ส่งมาให้เมย์ผู้ชายคนนี้ก็คือผู้ชายที่เซลฟี่แล้วก็เป็นตำรวจปปส.
มีนะคะรูปจากกล้องวงจรปิด ดิฉันไม่ได้มโนเองนะคะคุณควรจะหยุดมโนและเลิกคุยกับหมอผีด้วย อันนี้นะคะ ก็คือผู้ชายผอมอีกคนหนึ่ง ที่ขโมยเอกสารตรงหน้าฟอนต์ขณะที่พนักงานกำลังยุ่ง พนักงานไม่ได้ส่งให้โรงแรมเขามีมาตรฐานอย่างดีอันนี้ก็มาลื้อเองแล้วก็ถ่ายรูปเองไม่จะเอาเรื่องก็ได้แต่เมย์ถือว่าเมย์ไม่เอาเรื่องดีกว่าในฐานะคนที่เคยรักกันแล้วก็รักมากจนเป็นบ้าขนาดนี้ก็อภัยให้ค่ะ